ถ้ามาถึงยุคนี้พยายามมาน,นี่เอากิเลสมาใส่มนุษย์มากเอามากเอาทีลนิดทเลนิตคนเ้าก็คอยห่างศีลธรรมไปคือศีลธรรมนั้นไม่ได้เสื่อมแต่ใจคนเสื่อมจากศีลธรรมเพราะกิเลสเข้าไปบังคับทเลนิดทเลนิตถ้าจับหลักได้คือมา,านพยายามจะดึงใจของมนุษย์เนี่ยให้ออกนอกตัวในเนาะอักนะเรียนตา,ามถามไหมจ๊ะ ฝ่ายบุญหรือฝ่ายพระก็พยายามดึงใจของมวลมนุษยชาติให้เขาไปอยู่ในตัวสวนทางกันเราคงจะยิงคำว่าให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัวบ้างที่คนบ่อรับ,บราบุรหลักบ่ใหญ่ท่านมักจะพูดอย่างนี้นะใจเราไม่อยู่กับตัวได้ใจก็ใสใจก็สบายใจก็จะอยู่ในศีลในธรรมมีความสุขหล่อเลี้ยงใจ ลรขยายมาที่กายลราขยายมาสู่สิ่งแวดล้อมนี่นะจ๊ะเนี่ยเอาตั้งแต่อากาศสโลคันทัโลกสัตวโลกจากใจถึงอากาศสโลกนูน่นนี่ไงไประเด็นตอนนี้แม่อยู่ในยุคที่มนุษย์เสื่อมจากศิลธรรมสิ่งแวดล้อมเป็นมีมลพิษเป็นพิษแล้วก็สามารถดึงกลับได้นี่ ก็แค่นำใจทุกคนกลับมาสู่ภายในสู่ศิลธรรมภายในเพราะเราสามารถนี่นะทำให้ยุคที่มีความสุขในสมัยหน้านี่นะเกิดในสมัยนี้ได้